สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับและตอนนี้เราก็อยู่เกม Infinity Nikki เช่นเคยนะทุกคนในสำหรับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาเล่นกิจกรรมหาสแตมป์กันนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแผนที่ป่าอธิษฐานนั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวเราไปที่จุดแรกกันเลยนะครับผมนั่นก็คือเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับทุกคนก่อนอื่นเลยให้เราวาร์ปมาที่จุดตรงนี้ก่อนนะครับ ประตูซากโรงตีเหล็กนะครับผม ทีนี้พอเราวาร์ปมาเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็จะเจอเลยนะครับทุกคนนี่เลยก็จะอยู่ข้างๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นจุดแรกนะครับของ การหาแต้มในป่าศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะป่าอธิษฐานของเราเนาะตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มของโรงตีเหล็กนั่นเองนะครับทุกคน จุดต่อไปนะครับจะมีชื่อว่าที่ราบสูงแห่งคำอธิษฐานที่ล่วงหล่นนะครับผมให้เราวาร์ปมาที่เนินอธิษฐานพิสดารนะครับ พอเราวาร์ปมาเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็จะอยู่ด้านหน้าของเราเลยนะทุกคนไปแต่เราไปกันครับผม เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะทุกคนแบบเวลาแบบเปิดแผนที่เสร็จปุ๊บเราก็เปิดเก็บอะปิดเก็บอะไรเงี้ยมันก็จะแบบว่ามีการกระตุกอย่างหนักเลยนะครับซึ่งเป็นมานานแล้วด้วยนะ <laughs> โอเคทุกคนอันนี้ก็คือจุดที่2ของเรานั่นเองนะครับผมนี่เลยสวยมาก จุดต่อไปนะครับผมจะมีชื่อว่าหุบเขามหาพฤกษานะครับให้เราวาร์ปเสาวาร์ปที่มีชื่อว่าหาดตื้นมหาพฤกษานะครับผม พอเราวาร์ปมาเสร็จแล้วนะครับทุกคนให้เราเดินนะครับ เดินไปที่ต้นไม้ใหญ่นะครับผม เราก็จะเจอซุ้มด้านหน้าแล้วนะครับ ตรงทางเข้าของต้นไม้เลยนะทุกคน นี่เลยซุ้มก็จะอยู่ข้างล่างนั่นเองนะครับทุกคน นี่ตรงนี้เลยนะครับ สำหรับจุดต่อไปนะครับจะมีชื่อว่าป่าบรูทวูดนะครับผมให้เราวาร์ปเสาวาร์ปที่ห้องปฏิบัติการวิชคราฟนะครับผม พอเราวาร์ปมาเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเจอกับซุ้มเลยนะทุกคนอันนี้เสาวาร์ปนะนี่เลยอยู่ตรงนี้เลยนะครับอยู่ใกล้มากเลยนะคือแบบลงมาก็เจอเลยนะครับสำหรับป่าบูทวูดนั่นเองนะครับผม สำหรับจุดต่อไปนะครับผมจะมีชื่อว่าถ้ำแห่งความปรารถนาคำอธิษฐานนะครับผมให้เราวาร์ปมาตรงจุดตรงนี้นะครับผมสำนักงานอนุมัติคำอธิษฐานนะครับพอเราวาร์ปมาเสร็จแล้วใช่ไหมครับให้เราเข้าไปในถ้ำเลยนะครับทุกคน อันนี้ก็อาจจะต้องเดินไกลนิดนึงเนาะตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เรามาช่วงแบบว่าปลดล็อกในพื้นที่ของป่าอธิษฐานเลยนะทุกคนก็แบบเป็นช่วงแรกๆเลยนะครับ เราก็ทำการเดินไปเรื่อยครับแล้วเราก็จะเจอกับ ซุ้มตรงนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม และมาที่จุดสุดท้ายกันนะครับชื่อว่าหุบเขาดอกไม้บานนะทุกคนให้เราวาร์ปจุดนี้นะครับชื่อว่าหุบเขาออโรซานะครับ พอเราวาร์ปมาเสร็จแล้วนะครับให้เรา มาทางนี้ครับผมนี่เลย เดินไปเรื่อยๆนะทุกคนระวังตกน้ำด้วยนะครับ นี่เราก็ทำการเดินไปเรื่อยนะครับ ชึบไปที่ ทุ่งดอกไม้ออโรซานะครับ เราก็เดินไปนะครับผม แล้วก็นี่เลยเจอละนี่ <laughs> โอเค อันนี้ก็จะเป็นจุดสุดท้ายของเราแล้วนะครับ ในป่าอธิษฐานนั่นเองนะทุกคน พอเราเก็บสแตมป์มาครบแล้วนะครับ เราก็อย่าลืมเข้าไปรับรางวัลกันด้วยนะทุกคน ก็เป็นที่จุดตรงนี้เลยนะครับผมจุดรับสแตมป์เนี่ยเนาะรับมาเลย 80 เพชรนะครับทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ ทำครบหมดแล้วนะครับทุกคนอยากจะบอกว่าเหนื่อยสุดก็น่าจะเป็นทุ่งสายลมนี่แหละโหโคตรเยอะเลย ง่ายสุดก็น่าจะเป็นสโตนวิวนะครับ เพราะว่ามีแค่ 4 จุดเท่านั้นเองนะ อันนี้ก็ครบเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็น่าจะมีมานี้นะทุกคนสำหรับอีเวนต์หาแซมในแต่ละเมืองนั่นเองนะทุกคน อยากจะบอกว่าทุกคนตอนนี้มันเหลือเวลาอีกประมาณ 2 วันเท่านั้นนะทุกคน ยังไงก็อย่าลืมรีบทำกันด้วยนะครับ คือถ้าเกิดทำจริงๆอ่ะมันแป๊บเดียวเสร็จนะครับทุกคน ยังไงก็อย่าลืมมาทำกันด้วยเนาะได้เพชรฟรีๆกันไปเลยนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้เนาะขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามซีรีส์หาสแตมในแต่ละเมืองด้วยนะทุกคน ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม